สงขลาหนึ่งค่ะ เพราะว่าตามใครไปก็ไม่รู้ขึ้น เฟซบุ๊ก นะคะ เมื่อคืนก็ลุกขึ้นมาตื่นมาตีห้ามาดู เฟซบุ๊ก ปรากฏว่าพี่เถียรโพสต์แต่รูปน้องติ๋มไว้เต็ม เฟซบุ๊ก เลยค่ะ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมตอนงานประชุมผู้บริหารพี่เถียรหายไปไหนนะคะตกลงมาอยู่แถวนี้เองนะคะเขามีแรงดึงดูดค่ะ ก็ขออนุญาตเข้าสู่พิธีการนะคะใน ร่วมมือร่วมใจแล้วก็พร้อมหน้าพร้อมตากันนะ โป่งโฮมสเตย์นะคะในลำดับนี้ขอ เรียนเชิญ โต้โผใหญ่ในการทำให้เกิดงานนี้ขึ้นมาได้มากล่าวความเป็นมา ของงานนี้นะคะเรียนเชิญท่านผอ.สมสุขเพชรการค่ะกราบเรียนเชิญค่ะ
เรียนท่านผู้อำนวยการเพื่อนพี่น้องนะครับผู้บริหาร ซึ่งเป็นคนกันเองทุกท่าน จริงๆไม่ใช่โต๊ะโผใหญ่นะครับน้อง นะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอขอบคุณ ทุกท่านนะครับที่ ให้เกียรตินายในวันนี้นะครับที่มา ร่วมกันนะครับทานข้าว มื้อเย็นกันสักมื้อหนึ่งนะครับที่ เรารักและท่านก็รักเรา นะครับก็ขออนุญาตกล่าวความเป็นมานิดนึงนะครับ เอ่อก็คือ อย่างที่กล่าวว่าไม่ได้ไม่ไม่ใช่เป็นโต๊ะโผใหญ่นะครับความคิดนี้ก็เกิดจากหลายๆคนนะครับพูดคุยกัน นะผมก็จับประเด็นออกมานะครับแล้วก็ไปปรึกษาพวกพี่ๆนะครับทั้งพี่ทวีโภคนะครับพี่วิพัฒน์พี่สว่างนะครับหลายๆคนผู้หลักผู้ใหญ่ในสปสปสนะครับทุกท่านก็เห็นดีดีด้วยแล้วก็ มอบหมายให้ผมบอกว่าถ้างั้นน้องก็ เป็นผู้ประสานก็แล้วกันนะครับ
ในคืนนี้
นายเป็นนายของทุกคนเท่านี้นะครับผู้บัญชาแต่ก็พยายามบอกว่า เอาคนที่ นะครับ คนกันเองที่สุดนะครับคนกันเองสุดเต็มใจตั้งใจนะครับนะ ผมไม่หวั่นเลยครับวันนี้ว่าฝนเทลงมาตั้งแต่ตอนเย็นนะครับว่าพวกเราจะไม่มาเพราะคนที่มาเนี่ยตั้งใจและโทรมานะครับนะพอดีแม่เสียหลายคนโทรมาบอกว่าแล้วยังเป็นอยู่หรือเปล่านะครับบอกว่าเป็นนะครับเป็นนะครับเป็นแล้วก็ มากันครบทุกคนนะครับวันนี้นะครับที่ได้รับการประสานบางคนนี่โทรมาแล้วก็ขอมาเองบอกว่า นะครับ อยากจะมาทานข้าวนะครับเป็นเพื่อนนายสักมื้อหนึ่ง นะครับไว้นี่วันนี้นะครับก็คิดขึ้นมาว่าจะเขียนคำว่ายังไงดีก็ปรึกษาก็ปรึกษานะครับกว่าจะได้คำว่าที่มันเป็นกลางที่สุดนะครับแล้วก็ไม่ทำร้ายเราแล้วก็ไม่ทำร้ายนายนะครับ ตกลงตอนแรกว่าเป็นการเลี้ยงสังสรรค์คนรักนายนะพอปรึกษาว่ามันไม่ใช่รักแต่เราทีนะครับ อ่า ซูลาแล้วซูบ้านเราซูแต่เป็นลูกทัดก็เอาใหม่นะครับนะก็เสิร์ชเข้าไปในเน็ตนะครับเห็นของสปทอะไรสักอย่างนะครับนะบอกว่านี่งานปีที่แล้วนะครับก็ถักทอสายใหญ่ร้อยแต่ที่เขตด้วยนะครับก็เลยก็เลยใช้คำนี้แล้วก็บอกว่ามีนายมีเรานะครับไม่ใช่ได้อะไรนะ ที่ที่ที่ กำลังดังอยู่ในขณะนี้นะครับ เออมีวันนี้เพราะพี่ให้ ไม่ไม่ใช่นะครับไม่ใช่นะครับหลายคน หยอกผมนะครับ ก็ มีวันนี้นะครับเพราะเรารักนาย นะครับเรารักนายเราตั้งใจนะครับที่จะมากินข้าวกับนาย สักมื้อหนึ่งนะครับนายนาย อยู่กับเรามาก็หลายปีนะครับนะทุกคนที่อยู่ณที่นี้ล้วนเป็นคนที่สัมผัสใกล้ชิดกับนายก็รู้ว่าท่านผู้อำนวยการของเราเป็นคนยังไง นะครับเพราะฉะนั้นคนที่มาในวันนี้คือคนกันเอง นะครับนายสบายใจได้ครับว่าเป็นคนกันเองแล้วก็ตั้งใจมาเป็นอย่างยิ่ง ถ้าจะเอาปริมาณนะครับยังมีเยอะครับนายนะที่โทรมานะครับผมก็บอกแล้วบอกพี่ทวีภพแล้วว่าเออโกหกใส่พี่ทวีภพมั่งนะครับ <laughs> นะครับไม่รู้จะคุยยังไงแต่ว่าก็ ท้ายที่สุดนะครับก็เป็นบรรยากาศ